สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับประพันธ์ซาวอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ สายสัญญาณนะครับให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็อาจจะเร่งงานนิดนึงครับ อาจจะไม่ได้ทำคลิปลงให้ชมกันบ่อยๆนะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ ทาง Facebook ก็ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ ทาง Facebook ประ, ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ แล้วก็ทางช่อง TikTok นะครับ ฝากเพิ่มอีก นะครับ ทางช่อง TikTok นะครับ ฝากเพิ่มอีกด้วยแล้วกันนะครับร้านประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันเลยแล้วกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นงานสายมัลติคอร์นะครับที่เราทำเสร็จนะครับใหม่ๆเลยเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาดูงานก่อนแล้วกันครับ งานก็จะเป็นหัวแจ็ค สีดำนะครับ รุ่นนี้ที่ลูกค้าสั่งมานะครับ หัวแจ็คสีดำนะครับ หุ้มด้วยท่อนะครับอย่างดีนะครับ หุ้มท่อแล้วก็ใส่ number ให้ทุกเส้นนะครับผม นะครับ สายจะเป็นของลีดเหมือนกันนะครับแจ็คจะเป็นของลีดนะครับ สายของลีดนะครับ รุ่นนี้จะเป็น สิบสอง คอนะครับ สิบสอง คอยาว สิบสอง เมตรนะครับ ราคาก็อยู่ที่ อ่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับผมนะครับสำหรับเส้นนี้งานเส้นนี้นะครับก็ อ่า นี่นะครับดูงานสวยๆเลยนะครับ เปลี่ยนสายเปลี่ยนเสียงแน่นอนนะสำหรับพี่น้องชาวเครื่องเสียงครับที่เล่นเครื่องเสียงอยู่นะครับก็น่าจะรู้นะครับเรื่องของสายสัญญาณนะครับ ถ้าสายสัญญาณไม่ดีนะครับ การนำสัญญาณก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้สายสัญญาณที่ดีนะครับ ก็การนำสายสัญญาณการนำเสียงก็ทำให้ดีไปด้วยนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงที่ออกมาก็ทำให้ออกมาดีด้วยนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะ ได้สายสัญญาณนะครับ จะเป็นสายสัญญาณหรือสายลำโพงนะครับก็ติดต่อทาง ร้านเราได้เลยนะครับ ทาง YouTube ก็ช่องประพันธ์ซาว channel นะครับ ทาง เฟซบุ๊กประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ หรือร้านประพันธ์ซาวนะครับทางเพจนะครับร้านประพันธ์ซาว นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับ TikTok ก็จะเป็น ร้านประพันธ์ซาวนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันครับ ถ้าจะโทรสอบถามก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก นะครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ